สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อารมณ์อาจจะรู้สึกไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน ประมาณว่าหมด passion ในการทำงาน หมดไฟในการทำงาน ระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยที่อาจจะกระทบกับงานด้วยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ช่วงนี้กิจการจะอยู่ในช่วงซบเซา สถานการณ์อาจจะดูนิ่งๆไม่คึกคัก ให้ลองทำการตลาดกระตุ้นยอดขายดูนะคะ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์และจับจุดได้ ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีได้ค่ะ การเงิน สถานการณ์ไปได้เรื่อยๆค่ะ บางจังหวะอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็แก้ไขให้ผ่านช่วงนั้นไปได้ เหมือนยังอยู่ในการควบคุมของเราอยู่นะคะ ยังสามารถบริหารจัดการได้ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ที่พังที่เสียหาย เช่นรถเสีย หรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมทั้งหลายค่ะ ต้องระวังนะคะ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่คุณรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากัน สาเหตุหลักๆ ก็มักจะเป็นในเรื่องของความไม่ยอมกันซะมากกว่าค่ะ ความยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร แนะนำนะคะ ให้พยายามปรับเปลี่ยนความคิด และอย่ามุ่งเอาชนะกันฝ่ายเดียวค่ะ บางเรื่องก็ต้องยอมให้กันบ้าง เพราะถ้ายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิด อาจจะสร้างเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ก็จะสั่นคลอนได้ค่ะ สุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่เป็นอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นโรคเดิมๆ โรคเก่าๆที่ติดตัวเรามาค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีโรคประจำตัว ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นของมีคมต่างๆค่ะ โชคลาภไม่มีนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อาจมีเกณฑ์ผิดหวังได้สูง แต่ถ้าอยากฝืนดวงฝืนโชคชะตา ก็เชิญได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสี่และเลขสามค่ะ